นำโชคนะครับเป็นไงครับลาวพัฒนาครับผมงวดที่แล้วงวดวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ให้มา หกเก้าสองศูนย์ศูนย์นะครับส่วนออกนะครับก็คือ แปดสี่ เก้าเก้านะครับ มีเก้าตัวเดียวนะครับก็ถือว่ายังไม่ผ่านนะครับพี่น้อง เอานะครับมาดูคำนวณสูตรนะครับ ทำการคำนวณนะครับลบสามนะครับลบสี่ลบห้านะครับ ต่อไปเป็นลบหกถูกต้องนะครับ <coughs> มาดูนะครับ เลขออก แปดสี่เก้าเก้าใช่ไหมครับพี่น้อง ก็มาดูนะครับนี่ คำนวณออกมาแล้วนะครับ จะเป็น อันนี้บวกห้าลบสี่นะครับย้อนไปก็จะเป็นลบสี่นะครับ ก็จะได้นะครับ ก็จะได้มาสี่นะครับผม มาสี่ละ เลขหลักพันนะครับ ต่อมานะครับ หกนะครับ เราจะมาแก้มือสูตรนะครับเราก็จะทำคำนวณให้มันถูกที่สุดนะครับ สี่นะครับ ลบห้านะครับเนื่องจากตัวนี้บวกห้าลบสี่นะครับน่าจะเป็นลบห้าฝั่งนู้นนะครับ ถ้า คำนวณอาจจะเป็นมาหกนะครับ ถ้ามาหก ก็จะมีศูนย์นะครับ จะมีศูนย์หนึ่งตัวนะ หาต่อมานะครับลบสี่นะครับ เก้าลบห้า อันนี้บวกห้าลบห้า ให้มาศูนย์ก็จะเป็นห้านะครับ ส่วนตรงนี้คงที่นะครับมาคงที่อยู่ตลอดก็คือมา ตัวโต๊ดนะครับ มาตองละ มาเป่านั่นแหละครับพี่น้อง อ้าว อาจจะให้มาห้านะครับแต่ว่าลุงหมุนก็จะลบเป็น สักหนึ่งตัวนะครับก็น่าจะเป็นสี่มาด้วยนะครับ มาดูครับ เลขที่ลุงหมุนจะให้ในรอบนี้นะครับ ก็จะมา <coughs> ก็จะมีมาให้นะครับ มีสี่นะครับ ให้สี่มาหนึ่งตัว ลุงหมุนก็จะให้ศูนย์มาด้วยนะครับศูนย์ มีห้านะครับ มีห้า นะ และก็ อาจจะเป็นสี่ ศูนย์ ห้า สี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ รอบนี้ ลุงงุ่นนำโชคนะครับ ก็จะให้ลาวพัฒนาในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ถ้าพี่มันถูก ตรงกับของพี่น้องนะครับ ก็ซื้อเลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ นี่เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม